อ๋อ อันนี้อะไร ตุ๊กตาเหรอ ใครให้มา
พี่เป่าซื้อให้จ้ะ
อ๋อ พี่เปาซื้อให้ โอ้โห พี่เปาใจดีเนาะ ตุ๊กตาบาร์บี้ สวัสดีค่ะ หนูชื่อ ตุ๊กตาบาร์บี้ อยากเป็นเพื่อนกับพรรษาได้ไหม ได้ไหมคะ หนูชื่อพรรษาใช่ไหมคะ สา พรรษาอาบน้ำหรือยัง อาบแล้วเหรอ เก่งจังเลย นี่ เก่งจังเลย ขอหอมทีนึง หอมจุ๊บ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 นี่ จุ๊บคนนี้บ้างอ่ะจุ๊บพี่เปาบ้าง
โอ้ ย
พี่เปาทำไมเกิดมาหล่อจังเลยชาตินี้
โอ
ขอ้จุ๊บทีหนึ่งได้เปล่า
ย โอ้ ย
จุ๊บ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  ไหนจุ๊บก้นก็ได้จุ๊บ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 
เกือบตาย
ตุ๊กตาชื่ออะไรลูก
ฮะจี้
อ๋อฮักกี้เหรอ อ๋อ คนนี้ชื่อบาร์บี้ คนนี้ชื่อพรรษาใช่ไหม
น้องจ๋า
อ๋อ เป็นน้องใช่ไหม โอ้ น้อง
ได้ดู
ปู่ไปไหนครับ
ไป นา
ปู่ไปนา อ๋อ ไปแล้ว ภาษาไปนาไหม ภาษาไปนาไหม
แม่
ไปเหรอ ไปตกปลากันไหม เออ ได้ปลาไหมเมื่อวาน ภาษาได้ปลาไหม
แม่ปลา
ได้ปลากี่ตัว
ตัวแล้ว
ตัวเดียว โอ้ ได้ตัวเดียว วันนี้ไปตกอีกเนาะ ไปทางไหนครับ ไปนาไปทางไหน
ไปทางนู้น
ไปนู่นเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวพรรษาพาไปด้วยนะ โอเคป่ะ
เอายาเท้าหนูนะ
ว่าใครตกปลาได้ภาษา
หนู เท้าจ๋า
อ๋อ เท้าตุ๊กตา
ภาษา
เท้าบาร์บี้เหรอ
ภาษา ภาษา เมื่อวานใครตกปลาได้
พี่บอกกบปลา
อ๋อ พี่เปาตกปลา ได้กี่ตัว
ดีไม่ตกน้ำ
ภาษาว่ายน้ำเป็นไหม เป็น ลงน้ำได้ไหม ได้ด้วย โอ้ เดี๋ยวไปเล่นน้ำกัน เนาะ เอาน้องไปเล่นด้วยไหม ให้น้องว่ายน้ำด้วยได้ไหม ได้ เดี๋ยวไปว่ายน้ำด้วยกันนะ ไปด้วยกันนะจ๊ะ วันนี้พรรษาทุพระยังเมื่อเช้ามีพระมาบิณฑบาตไหม พระไปยัง
ไปแล้ว
ไปแล้วโอ้
สาธุยังถามนะ ป๋าสาธุไหม
นี่ผม
หัวลำโพง เปิดเพลงได้ไหม เปิดเพลงให้พรรษาเต้นนะ
เปิดเป็น
เอาเพลงอะไร
เปิดเป็นนะเปิดไง เปิดดูหน่อยเปิดให้ดูหน่อย
สาเปิดเป็นเหรอ
ยัง
นะ
บอกว่าไม่ได้
โอเค
อะไรนะ
เปิดเพลงไม่ได้เสียงดัง
เสียงดัง
อ๋อเสียงดังใช่ไหม
อะไรอะไรนะเปิดเพลงไม่ได้เสียงดัง
อืม
อ้าว
ภาษาบอกป้าว่าอะไรนะ
น้อย
เดี๋ยวเราก็เปิดเพลงร้องคาราโอเกะกันไงใช่ไหมแล้วก็เต้นด้วยนะดีไหม เอาเพลงอะไรดีอ่ะ
ปีเตอร์
ปีโป้ เหรอเออเดี๋ยวพรรษาค่อยเปิดให้ลุงแดงฟังหน่อยนะ เพลงปีโป้เลยเนาะ
โอเคทำไงโอเค โอเคทำไง เฮ้
อันมือนั่นยิกดีดีดี
หยิกอยู่นั่นแหละยืนหยิก
เออยิกจนมันมี
มันอยาก
ให้ยิก
สาอยากกินปีโป้สาอยากกินดีโดสาอยากกินปีโป้อยากกินโอวันติน
มันหยาบ
สาอยากกินปีโป้ เห็นไหมมันเต้นแล้วเนี่ยสาอยากกินปีโป้สาอยากกินไมโล
เราอยากกิน
นี่ด้วยนะ
ยืนยิกแต่มือ
เปาอยากกินปีโป้เปาอยากกินไมโล เปาอยากอีอินโอวันติน
ไม่ฝากคนให้จังกัน
โอ้ย
ตาย
ตกเลย <laughs> น้องตกเลย โอ้น้องหน่อยนี่น้องเจ็บไหม เมื่อกี้น้องตกหืม
เจ็บ
เจ็บเหรอโอ้หน่อยโอ้หน่อยน้อง น้องร้องแล้ว
ขานี่ขาแผล
อ๋อขาเป็นแผลเหรอเป่าให้หน่อยดิน้องเจ็บไหม
อย่ามาทายอย่ามาทายกำลังถึงมา
น้องหายเจ็บแล้วเหรอ อุ้ยตกอีกแล้ว อุ้ยตกอีกแล้ว ขาหักแล้วมั้งไหนดูสิเจ็บไหม ไหนเจ็บตรงไหนเนี่ย
บินซื้อพริกแกงมาเอาไว้ไหนอะ
เจ็บตรงนี้เหรอ
มันใช้หมดแล้ว
โอ้เจ็บจังเลยสาเป่าให้หน่อยค่ะ โอ้เย่ดีใจหายแล้วเต้นได้แล้วน้องหายแล้วค่ะ
แกง10 บาทเอง
น้องหายแล้ว
เออ
ใส่ร่วมกัน
เออ
โอ้ใส่รวม
โอ้ ผมสวยด้วยผมสีทองด้วยมัดผมด้วย
จ๋ากับกู
จับดูเนาะ หวีผมให้น้องหน่อย หวีผมให้น้องด้วย
นี่นี่นี่อ่ะ
อันนี้อุ้ยอันนี้คือใส่กิฟต์เหรอกิฟต์ใส่ผมให้น้องเหรอ แต่งสวยให้น้องสวยๆเลย ใส่กิฟต์ด้วย อันนี้อะไรนี่ใส่กระโปรง น้องเปลี่ยนชุดได้ด้วยเหรอ
เด็กช่วยหน่อย
เปลี่ยนชุดให้น้องใช่ไหม โอ้เปลี่ยนก่อนต้องแกะ แกะชุดนี้ออก แกะไงวะเนี่ย เฮ้ยถอดชุดแล้ว เห็นตูดเลย เห็นก้นเลย <laughs> ใส่ชุดใหม่เปลี่ยนชุดใหม่ แกะก่อนแกะชุดให้น้องก่อนถือให้แกะเลย
เด็กง่าย
แกะโอ้โหแกะแกะอ่ะแกะอ่ะแกะได้ละ
อ้วนแล้วขอไปตีเจ็ดถุง
แกะก่อน
ที่เก่าถุง
เดี๋ยวเขาตีเขาสามถุงเขาอุ้ม
อ่ะ แกะใส่ นี่ใส่ข้างหน้า นะ ใส่ โอ้น้องเปลี่ยนชุดได้แล้ว
นี่ด้วย
ชุดด้วยข้างหน้าอุ้ยสวยใส่ข้างหลังข้างหลัง ใส่ข้างหลังด้วยโอ้พรรษาเปลี่ยนชุดให้น้องได้แล้ว
นี่ลูก
ไหน
แต่นี้
นี่ใส่ชุดนี้ชุดนี้สวยไหม
สวย
สวยไหมคะ
หมู
เปลี่ยนชุดเหรอ
หมู เขียนชุด
เปลี่ยนชุดอ่ะแกะออกเปลี่ยนชุดใหม่ เอ้า แกะแล้วเอาใส่ชุดใหม่
น้องอาบน้ำน้องอาบน้ำ
น้องอาบน้ำโอ้อาบน้ำมาถูบูถูบูด้วยถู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  ถู ถูแปรงฟันให้ แปรงฟันไหม อ่ะแปรงฟันอ่ะแปรงฟัน
ยังจังเอา
แปรงฟัน เย
บ่แพงดอก้แม่แม่ก็ยังหาแสน
อาบน้ำแล้วสระผมด้วยไหม อ่ะสระผมด้วยสระผมด้วย
ลูกไอ้เฮง มันตัวใหญ่
สระผมด้ว
ไหนแต่ผมนี่ไหน
ย ครับ
แต่ผมนี่
นี่อ๋อเนี่ยเหรอ
แล้วก็หาแต่เงินหากัน
สระผมปุ๊บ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 โอ้ สบายจังเลยได้สระผมแล้ว
น้องติดตา
แสบตาเหรอโอ้ยเอาน้ำล้าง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 เช็ดตาด้วย
มาตรง
อ่ะเช็ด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  น้องแสบตา เก่งจังเลย อ่ะทีนี้เช็ดตัวเช็ดตัวแตกตัว อาบเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรออ๋อเช็ดตัวแล้วใส่ชุดไหนดี
นี่
อ่ะชุดนี้ โอเค
ใส่อย่างนี้ใส่นี้ นี้
โอ้อ่ะใส่ข้างหลังทีนี้ อ่ะอันนี้ใส่ข้างหลังลูก
เป็นไงน้องแดงไปหา
เอ้าเสื้อหลุด <laughs> เสื้อหลุดอ่ะใส่ไม้ใส่ไม้ ครับครับผม อันนี้ใส่ข้างหลัง อันนั้นใส่ข้างหน้าค่ะ ใส่ข้างนี้กลับหัววางนี้ปั๊บ อ่ะอันนี้ใส่ กบเข้าไป เอออย่างนั้นแหละ
อาบน้ำแต่แล้ว
อาบน้ำเสร็จแล้วแต่งตัวเสร็จแล้ว สระผมด้วยถูด้วยแต่งตัวแล้วสวยเลยสวยไหม
นี่ค่ะเขียนด้วย
เหรอคะทาแล้ว อ้าวเสื้อหลุด <laughs> เสื้อหลุดเลย
น้องช่วยหน่อย ช่วยหน่อยนี้ ช่วยอยู่
เสื้อหลุดเลย
ตักดินใจอ่ะตักดินใจ
อันนี้อะไรคะ
ตักดินใจ
ตักดินทรายใช่ไหมตักทราย
น้องน้องน้อง
แล้วเดี๋ยวให้น้องตักดินทรายเหรอ
ขำสาขำ
อ๋อน้อง
ไอ้แบมไปจิกอะไรต้นไม้อะไรแบม
น้องถือ ตักดินทราย
เอาขึ้นไว้สูงๆลูกต้นอะไรใครเอามา
ไปตักดินทรายแล้วเหรอ ตักตรงนี้ก่อนก็ได้นี่มา นี่ไงทรายนี่ปลาตักทรายตักปลาตรงนี้ก็ได้ เอาตักปลา ตักดาวตักม้าน้ำด้วย เนี่ยหินเยอะๆเลยตักหินสีแดงด้วยนี่
น้องแก้ผ้าเลยนะ น้องแก้ผ้า
ไม่เป็นไร
นะครับผม น้องเหรออ๋อตักทรายน้อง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 ป้อนข้าวน้องอ้ำอ้ำถมเลยใช่ไหม ถมเลย
น้องกินยาน้องกินยา
อ๋อน้องไม่สบายเหรอ
น้องกินยา
อ๋อให้น้องกินยา
ไหนไง
น้อง
ไงมาผมนี่
นี่ไงที่มัดผมของน้อง อ่ะตักกินป้อนยาอ่ะป้อนป้อนอ่ะตักอ่ะป้อนอ้ำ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 จะได้หายไวๆอ่ะกิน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 
กินน้ำด้วย
กินน้ำด้วยอ่ะน้ำมา อ่ะกินน้ำอีกคำหนึ่ง อ้ำกินเยอะๆนะ จะได้หายไวๆนะอ้ำ
กดด้วย กด
ข้างล่างด้วยเหรอ อ้ำ เก่งจังเลย
ใส่ผ้าด้วย
อ่ะใส่ผ้าด้วยน้องหนาวแล้วใส่ด้วยเดี๋ยวเป็นหวัด
เอามาทิ้งเลยลูก
เดี๋ยวจะเป็นหวัดใส่ผ้าให้น้องด้วย
ทำหน่อยทำน้องหน่อย
มาใส่ให้ ใส่ผ้าให้ อ่า
น้องด้วย
อ่า
อ้ำด้วย
ครับอ้ำ นี่น้องสวยเนาะใส่ชุดสวยเปลี่ยนจากสีชมพ
น้
ู
องกินยา
ครับกินยา นี่ใส่ชุดสีม่วง ตั้ม <laughs> ใส่ชุดสี ภาษาชุดสีอะไรอันนี้ชุดสีชมพู
นี่สี เขียว
สีเขียวเหรออ๋อสาใส่ชุดสีเขียว น้อง
นี่
น้องใส่ชุดสีอะไร
สีแดง
สีแดงอ่ะเปลี่ยนชุด ปิ้งเปลี่ยนเป็นชุดนี้ น้องใส่ชุดสีอะไร
ชุดสี
สีม่วง
อุ้ยร้อน
น้องเสื้อหลุดอีกแล้ว น้องเสื้อหลุดอีกแล้วใส่เสื้อใหม่
อยากให้นี้ด้วย
อันนี้ด้วยเหรอ อันนี้อยู่ข้างหลัง นี่ไว้ข้างหลังแบบนี้ นี่
น้องน
อ้าวหลุดอีกแล้ว
น้องนอน
น้องนอนแล้ว อ๋อ น้องนอน กล่อมน้องด้วย น้องยังไม่นอนแล้วไม่หลับอ่ะกล่อมด้วย เอ เอ
น้องเอ๋
เอ เอ นอนนะ เอ เอ เอเอ
เอ๊ะกินอะไร
กินยา อุ้ย ไอ ไอ น้องไออะ
น้ำ
อืม หายป่วยแล้ว นั่งดีกว่า ลุกนั่งได้แล้ว
น้องปวดท้องอยู่
อะไรคะ
น้องปวดท้องอยู่
อ๋อเหรอคะ น้อง
ไหนยายปวดท้อง
ครับ อาศัยนะ เดี๋ยวจะได้ หายป่วยนะ เดี๋ยวไม่สบาย อาศัยนะ อาศัยแล้ว เย้ จุ๊บจุ๊บด้วย หายไข้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปวิ่งเล่นกัน
กลับไป นอนไหนบอก นอนไหน
ฮะ นั่งรถไปเหรอ ไหนรถ นั่งรถไปเที่ยว
รถไฟ น้องหมารถไฟ
ไหน วิ่งใจนู่นใจ ใจวิ่งนะ
ไก่มีไก่ด้วยเหรอ พาไปดูไก่หน่อยสิ โอ้
ใจ
สายให้อาหารไก่แล้วเหรอ อาหารไก่แล้วเหรอ
พรรษาพาเที่ยว ไก่
เข้าบ้านแล้ว
ไก่เข้าบ้านแล้วเหรอ เรียกไก่สิ
น้องแดง
กุ๊ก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  มาหาสาหน่อยแล้วกุ๊ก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 
หมานะ หมา
หมาก็มา หมามาหาสามา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยายมาแล้ว
มาแล้วมากี่ตัวหมากี่ตัว นับสิหมามีกี่ตัว
หมาที่กลัวแล้ว
เรียกหมาดิหมามาแล้ว
กู ยักษ์แดง สามกองเยอะนะกองนู่น จ๋าดูไปดู นายหมาหมา
หมาสีอะไร
หมาสีขาว
สีขาว หมาตัวนู้นสีอะไร
สีดำ
สีดำหมาตัวนี้สีอะไร
สีม่วง
หมาตัวเนี้ยตัวนี้ตัวนี้ มาหมากัดพี่เปาเลยงำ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 
หมา หมา
โอ้โหโอ้โห
หมา
ครับหมา
อย่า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 ไปไกลๆ
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว